วันนี้นะครับทาง Gadget Mashow นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ ตัว Gaming Mouse นะครับ แบรนด์ LUOM นะครับ โมเดล G10 นะครับ วันนี้ก็ตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะครับก็มีแพคเกจจิ้งเป็นกล่องนะครับ สวยงามนะครับ ตัวเมาส์ก็เช็ค มีอันนี้มาให้นะครับ พลาสติก เป็น Optical นะครับ เพราะว่า Gaming Mouse นะครับ ก็ไม่เคยแนะนำให้ใช้ Wireless อยู่แล้วนะครับ ก็ควรจะเป็น Optical อย่างนี้นะครับ เพื่อ การ Connect ที่ Smooth นะครับ ในกล่องนะครับจะมี Driver นะครับ Driver เป็น CD แผ่นเล็กๆนะครับ มีสติกเกอร์เขาเรียกอะไรอ่ะ ข้างล่างอ่ะที่รองอ่ะ เนี่ยข้างล่างเนี่ย ตรงที่รองพวกนี้นะครับ ก็มีสำรองให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ใบรายละเอียดอะไรเล็กน้อยนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ มาลองเปิดดูนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวแกะก่อนนะฮะ แกะสาย ตัวสายก็สายเป็นอย่างนี้นะฮะ ดูสาย ก็แข็งแรงทนทานนะครับ หัวขั้วต่อ USB ก็เป็นทองแดงครับ เพื่อ หน้าสัมผัสที่ดีนะครับ จะได้ รับข้อมูลได้เสถียรไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองเสียบดูก่อนนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้จริงๆนะครับ ก็คือ แค่เสียบเนี่ยมันก็ detect เลยนะครับ เสียบปุ๊บดูปุ๊บก็คือเลื่อนได้แล้วนะครับ ไม่ต้องลง driver อะไรเลย ตัวไฟนี่นะครับ คือเราตั้งได้นะครับ พอเราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนไอ้ DPI นะครับ ตั้งได้4ระดับนะครับ สีนี่คือแล้วแต่ตั้งนะครับ อันนี้พอดีผมไปเซตเข้ามาแล้ว เป็นสี ตัวนี้อาจจะเป็น 500 DPI นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงลองเปิดโปรแกรมดูนะครับ นี่โปรแกรมที่อยู่ในแผ่น CD นะครับ แต่พอดีใน Mac ผมไม่มีไดรฟ์ DVD นะครับ ผมเลยไป ก๊อปไฟล์มานะครับ นี่ครับ ก็ลองลง driver นะครับตัวโปรแกรมนะครับ ขยายจอแบบนึงนะฮะ พอลงปุ๊บนะครับ อันนี้พอดี เดี๋ยวจะโดนแซวอีกนะครับ ใช้ Mac เปิด Windows นะครับ ผมจำลองได้มานะครับ พอดีตัวนี้เป็น Mac นะครับ ก็เลยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมไปลองต่อที่ PC แล้วเดี๋ยวถ่ายอีกทีหนึ่งนะฮะ มาต่อกันบน PC นะครับ อันนี้ก็เปิดโปรแกรมให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด อ๋อ กี่ปุ่มอ่ะ มีทั้งหมด 9 ปุ่มนะครับ 9 ปุ่ม ส่วนไอ้ที่เขียน 10 RGB on off ก็คือ ข้างล่างนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ข้างล่างมัน ตรงนี้ครับ LED on off นะครับ ก็คือปุ่มที่ 10 ตรงนี้ก็เราก็จะเซตได้หมดเลยนะครับ เซตได้แม้กระทั่ง macro นะครับ นี่นะครับ macro key นะครับ นี่เป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเกมก็ อาจจะแนะนำสีดำนะครับ เพราะว่าต้องใช้การ control เยอะนะครับ อาจจะเลอะง่ายครับ มาดูตรงส่วน DPI นะครับ Setting นะครับ อันนี้ 4 ระดับนะครับ ตอนนี้ผมเลือกระดับนี้นะครับ 1 ระดับ 1 500 DPI นะครับ ไฟก็เลยสีเขียวตามที่ผมเซตไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนเราเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไหนลองเลือกแดงสิ apply สักหนึ่งทีนะครับ apply นะครับ ก็จะเป็นแดงแล้วนะครับ คลิกอีกทีนะครับ สีส้มนะครับ สีส้มนะครับ ตาม step 2นะครับ DPI ที่เซตไว้ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ สีขาว ตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้เป็น step 1 2 3 4เนี่ย เป็นเท่าไหร่มั่ง 750 อะไรอย่างนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ เราจะปรับ step ไหนก็ปรับกันไป ก็คือสูงสุดเนี่ย 4,000 DPI นะครับ แล้วคอ gaming อย่างเกมพวก FPS นี่ก็ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ Gaming Mouse ดีๆ อย่างนี้นะครับ นี่ก็มีอาจจะมีโหมด A โหมด B นะครับ แล้วก็ default นะครับ triple click นะครับ บางคนอาจจะไปใช้ยิงแบบ burst fire นะครับ มันก็ปุ่ม 9 นะครับ ปุ่ม 9 แบบเหมือนกด Windows D นะครับ ก็ออกมาหน้า Desktop นะครับ Setting นะครับ อันนี้เป็น Macro นะครับ ก็แบบ Start Stop Record กันได้เลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าครบนะครับ แล้วก็มีมาให้ถึง 9 ปุ่มด้วยกันนะครับ 9 ปุ่มเนี่ย โอ้โห เราใช้แบบ อยากจะกดอะไรอ่ะ <laughs> ก็ปรับได้หมดนะครับ ตัวเมาส์นี่นะครับ ก็ทำออกมารูปทรงสวยงามอย่างกับอวกาศนะครับ ถ้าใครชอบสีสันสดใสนะครับ อย่างนี้นะ โอ้โห เท่ๆ อย่างนี้ ดูดีไซน์แล้วก่อนนะฮะ สวยงามมากนะครับ โอ้โห ข้างหลังยังมีไนโตไอพ่นเลยนะครับ โกนี้เอามาลองนี่ผมถึงกับต้องเข้าไปเล่น Counter Strike เลยนะครับ เพราะว่าต้องลองกับเกมพวก FPS นะครับ จะได้รู้ว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง อันเนี้ย สมมุติผมลองคลิกนะครับ ปรับ DPI นะครับ คลิกปุ๊บ คลิกปุ๊บ นี่นะครับ คลิกปุ๊บ ปรับให้เห็นเลยนะครับ เด้งเตือนเลยนะครับ alert ขึ้นมาเลย ก็เจ๋งมากนะครับ ตัวนี้ก็สนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อ Gaming Mouse ตัวนี้นะครับ มี2สีให้เลือกนะครับ ดำกับขาวนะครับ เข้าไปหาซื้อได้ที่ gadgetmashow.com ครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับ คลิปรีวิวของเล่นไฮเทค ของเล่นแปลกๆ หรือจะหาของขวัญวันเกิดแปลกๆ ให้เพื่อนให้แฟนนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe มุมขวาล่างไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปอะไรเจ๋งๆนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม